สามมา
มันเคาะแล้วเรา
มันมันจอดอยู่ แต่มันเข้าไปแล้ว
เคาะมัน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 เคาะ
เออมันเคาะแล้วเคาะแล้วอ่า
สีส้ม
สีส้มก็จบแล้ว
ชาร์จไปแล้ว ชาร์จไปเลย คนนั้นก็เคาะเนี่ย ใส่คันสีเทาอ่ะ
เรามีหลักฐานแล้วชาร์จ
เดี๋ยวขับไปเลยก็ได้
เออไป
ขับไปที่สอนอเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน
ลงตรงนี้วันนี้พาพี่กิจหมวกเขา มาซื้อกัน
ตอนแรกจะมาข้าวนั่นแหละ
เออ
โอ้โหไม่มาจากห้านะครับพี่ครับพี่ไม่เป็นไรครับ
ครับเปิด นี่แหละตัวนี้แหละที่ข้าวิ่งไล่เองเมื่อกี้ มีมีอะไรไหม ไม่มีนี่ ดูได้เลยครับ นี่ถอดถอดเสื้อแบบว่าโลกมาก
ลองเดี๋ยวผมให้แฟนเอาเสื้อมาให้ก่อนได้ไหมเพราะว่ามันเป็นเสื้อบริษัทไง
อย่าดมดิ ได้เก็บได้เก็บได้แต่มีมีกิฟเองฉีดหมวกมีเสื้อส้มไปแล้ว
ได้ได้ เดี๋ยวให้แฟนเอาเสื้อแจ็คเก็ตมาให้เพราะว่ามันเป็นเสื้อบริษัทไงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
อันนี้เป็นเส้นเขียวนะครับที่ผมวิ่งไล่เมื่อสักครู่นะครับ แต่เพิ่น อ่าเขาก็ใส่จังหวะรถติดนะครับ
เนี่ย โดนแล้ว
วิ่งซิกแซกหลบหนีไม่ได้
โดน
ยอมแล้วนะตอนนี้
นะครับ สุดท้ายก็ไม่พ้นมือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
โดนเขาเรียกมาเขาดูคลิปไงเออเอาเสื้อแจ็คเก็ตไหมเดี๋ยว
เราที่ร้านได้เดี๋ยว
อ่าดูคลิปดูคลิป
อันนี้เดี๋ยวให้ดูคลิป
ฉีดถูกก็ฉีดส่วนส่วนหนึ่ง